หลักฐานต่อมาครับ เป็นใบแสดงค่าใช้จ่ายอื่นๆของบริษัทดังกล่าวที่เขียนคำอธิบายระบุไว้ว่า ค่าเคลียร์เส้นทางจราจรพร้อมทั้งจำนวนเงินอย่างชัดเจน มีการเซ็นอนุมัติด้วยนะครับทำกันอย่างเป็นระบบ ถ้าสังเกตดีๆในวงเล็บจะเขียนว่าสำนักงานใหญ่ ผมได้เคยหารือกับผู้แทนของการรถไฟแห่งประเทศไทยประเด็นเรื่องการใช้ประโยชน์ที่ดินของการรถไฟแต่กลับได้ข้อมูลมาว่าที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ของบริษัทที่ว่านี้ เป็นการบุกรุกพื้นที่ของการรถไฟ ยังไงต้องฝากท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมให้เข้ามาตรวจสอบด้วยนะครับ ผมขอให้ทุกท่านจดจำตัวอักษรย่อภาษาอังกฤษไว้ก่อนนะครับ SMK PPD SRC และตัวอื่นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ เอกสารฉบับนี้ ตัวเล็กมากแจกแจงถึงค่าเคลียร์เส้นทางประจำเดือนของแต่ละหน่วยงาน ระบุไว้อย่างชัดเจนต้องขออภัยด้วยนะครับมันตัวเล็กมากเลยระบุไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับทั้งชื่อสถานีตำรวจชื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเบอร์โทรศัพท์จำนวนเงินและเลขที่บัญชี ถ้าไล่ดูทีละช่องตั้งแต่แรกนะครับตัวอักษรภาษาอังกฤษ CNT เมื่อสักครู่นี้ย่อมาจากช่องนนทรี แล้วถ้าไล่ลงไปต่อ SMK คือสมุทรสาคร PPD พระประแดง SRC ศรีราชา SRB สระบุรียาวไปถึง LMP ลำปาง เฮ้ย นี่มันจ่ายส่วยทั่วประเทศเลยนะครับเนี่ยท่านประธาน ท่านประธานลองดูครับถ้าข้างล่างนะครับถ้าท่านประธานเห็นมีไปถึงพิษณุโลกบ้านท่านประธานด้วยครับ